สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์มื้อนี้บีมจะมาอัปเดตรถเขาใหม่ราคาถูกกันจ้าพี่น้อง ผู้ใดนอกจากอยากได้รถเก๋งราคาถูกๆออปชั่นครบๆห้ามพลาดคลิปนี้จ้าและตอนนี้นอกจากบีมนั่งอยู่ภายในรถ NISSAN ALMERA รุ่น 1.2 รุ่นโต VL จ้าพี่น้อง และคันนี้ได้เป็นตัวรถปี 2016 เลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นจ้าและคันนี้จัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 238,000 บาท และคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้พี่น้องพร้อมมีการเดือนละ 4,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้ะบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายอีหลีจ้ามาจากบีมจะพาไปเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยจ้ะไปกันเลยพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากกสิได้เป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้อง ตกแต่งเป็นตัวลายโครเมียม และไฟคันนี้ได้เป็นตัวไฟเดิมมาจากโรงงานจากกรอบไฟสภาพสวยบ่มีรอยแตกรอยร้าว ด้านล่างกันชนมีไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้า และชุดแต่งมีมาให้อีกรอบคันกันเลยจ้า และเครื่องยนต์คันนี้พี่น้องได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ECOCAR มาแล้วจ้า และโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้องเฮารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%คานด้านหน้าบ่มีรอยแกะรอยไข สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบ และฝากระโปรงคันนี้หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน สติกเกอร์เดิมจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบ และออปชั่นด้านข้างตัวรถคันนี้พี่น้อง สีตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคัน ฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้า และซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งพี่น้อง หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าบ่มีรอยสาดสีพ่นสี และรอยตอกเมกอาร์คันนี้เนาะจ้าได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมมาจากโรงงาน รับประกันโครงสร้างตัวรถคันนี้เลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง ได้เป็นตัวภายในดำมาแล้วจ้า เครื่องเล่นได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนมีกล้องมองถอยหลังมาให้ แอร์ได้เป็นตัวแอร์ออโต้เกียร์ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วจ้าพี่น้อง และคันนี้ได้เป็นตัวกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ท และตัวเบาะพี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆกันเลยจ้าร่องรอยการใช้งานมีมาน้อย และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มตัวรถได้เป็นตัวสีขาวมุกเดิมๆมาจากโรงงาน ชุดแต่งได้เป็นตัวสปอยเลอร์สีเทาดำ ไฟท้ายสภาพสวยๆจ้ะพี่น้อง และมีมาให้เซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก 3 ตำแหน่ง ชุดแต่งใส่สเกิร์ตมาให้อีกรอบคันกันเลยจ้า สีโตรถสีสวยเสมอรอบคันและคันนี้รถบ้านบ่เคยติดถังแก๊สเป็น ECOCAR ที่บอกเลยว่าโคตรประหยัดน้ำมันกันเลยจ้ะพี่น้อง และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้เนาะจ้ะคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานประตูฝั่งคนขับปรับออโต้มาแล้วจ้ะและกระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองและก็พับเก็บแบบไฟฟ้าได้พวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้นำจ้ะพี่น้อง และเลขไมล์คันนี้พี่น้องใช้งานไปแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นจ้ะบอกเลยว่าเฉลี่ยต่อปีคันนี้คือใช้งานมาน้อยอีหลีจ้ะผู้ใดสนใจอยู่คันนี้พี่น้อง NISSAN ALMERA ตัวท็อปจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 238,000 บาทเท่านั้นจ้าจัดไฟแนนซ์ได้คันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทัก LINE @Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า